ต่อไปนะคะจะเป็นการย้ายไฟล์นะคะไปยังโฟลเดอร์ต่างๆนะคะ วิธีการย้ายไฟล์ก็คือนะคะง่ายๆเลยนะคะ การย้ายไฟล์จะต่างตรงการ Copy ไฟล์นะคะก็คือ ไฟล์ที่ย้ายนะคะจากโฟลเดอร์เก่าจะหายไปนะคะ เช่นถ้าเราต้องการย้ายไฟล์ที่ชื่อว่าหน้า4ถึง12 ไปยังอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ วิธีการก็คือให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้นะคะที่ไฟล์นั้นแล้วลากเลยค่ะ ลากไปที่โฟลเดอร์ใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่โฟลเดอร์เก่าหน้า 42 หายไปนะคะ มาอยู่ที่โฟลเดอร์ใหม่ ชื่อว่าหน้า4ถึง12 เหมือนเดิมนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งเราย้ายกลับมาที่เดิมก่อนนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการงงนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้การย้ายไฟล์ด้วยการคำสั่ง cut นะคะคำสั่ง cut ให้คลิกขวาที่ไฟล์ที่เราจะย้ายแล้วเลือก cut นะคะ ไฟล์ของเราจะกลายเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะย้าย คลิกขวาเลือก paste นะคะ คลิกขวาเลือก paste ไฟล์ของเราก็จะย้ายมาแล้วนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งโดยใช้คีย์ลัดนะคะ โดยใช้คีย์ลัดก็คือให้เราคลิกเลือกที่ไฟล์นะคะ กด Ctrl X นะคะ Ctrl X แล้วไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะย้ายนะคะ เลือก Ctrl V กด Ctrl V ที่คีย์บอร์ดนะคะ ไฟล์ก็จะย้ายมาเหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีการย้ายไฟล์นะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการลบไฟล์นะคะ ลบไฟล์ง่ายๆเลยนะคะ เราไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะลบนะคะ เราไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะลบ คลิกเลือกไฟล์นั้นนะคะ แล้วกด delete ที่คีย์บอร์ดนะคะ หลังจากนั้นมันจะถามว่าคุณต้องการลบไฟล์นี้ไหมนะคะ ก็กด yes ได้เลยนะคะหรือนะคะ หรือถ้าไม่กด delete ที่คีย์บอร์ดนะคะ เราสามารถคลิกขวาเลือก delete นะคะ มันก็จะขึ้นถามเหมือนกัน ต้องการลบไปยัง recycle bin ใช่ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็กด yes ไฟล์ก็จะหายไปนะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการลบไปที่ recycle bin เราต้องการลบไฟล์ถาวรเลยนะคะ วิธีการก็คือให้เราคลิกที่ไฟล์นั้นนะคะ แล้วกด Shift Delete นะคะ กด Shift Delete นะคะ มันก็จะลบไฟล์ถาวรเลย โดยไม่ไปอยู่ที่ Recycle Bin นะคะถ้ากด yes มันก็จะลบไฟล์ถาวรเลยนะคะ อันนี้เป็นการลบไฟล์นะคะ